บวกกับนกอันนั้ว่าตันึงเลาแลับนกอมอนจี้เยตัน้อยตัวำตแล้วก็สตก็จะมานกที่ห้าจะลาบกินแลกมื่อนี้พี่น้องอ่ะ อาชีลาบอาซอน,นี่ก็บลมอนาเคตตามตัข้อผมสบายดีสบายดีเอฟซีผู้ติดตามเลยครับส้ม มื่อนี้ก็พบพอกับบาลละมอนอีกคือเก่าพี่น้องไงเมื่อนี้ก็พบพอกับบาลละมอนส่งใบใบนั่นล่ะเฮากะอยู่ป่าอีกคือเก่าพร้อมกับทีมงานเพราะว่าเมื่อนี้เฮากะสีได้ย้ายบ่อนไปพุทธละพี่น้องไงบ่ดอเป็นว่าย้ายไปตาดขาแดงแต่ว่าเฮาเปียนใจไปทางพุทธละค่อยเตยพุทธละพี่น้องไงส่งนี้กัทีมงานเฮากำลังเก็บเครื่องเก็บของขึ้นรถนั่นล่ะ ฮะบารมอนกันเได้หาเก็บเครื่องเก็บคอก่อนออกลังเก็บของอยู่เก็บของขึ้นรถละล่ะพี่น้องไงวันนี้ก็ได้เฉได้ย้ายบ่อน,นเพราะว่าอยู่นี่น้ำกินมัน,ม,นมีมีน้ำกินเพราะว่าน้ำกินมันมัดน,นดำโพดตอนนี้ทีมงานเราเก็บเครื่องขึ้นรถแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเไยเหลือแต่แค่ยางมัน,นี ส่วนบดอเภัยกินข้าวอี่มแล้วล่ะนทีมงานเอากระรอเก็บเ่องก่อนค่อยไปต่อวันนี้ทางนี้กินข้าวอิล่ะรอบเท่าไรบันนี้รอบสามหรือรอบสี่มอจะถามจะกินน้ำหรือเลาะนี่ของกินแลาวกันยังเลยอยู่พี่น้องไหลาบไก่กับลาบน้อยวัน Nhà giò bòn mới. Nhà mày mẹn nhà mày. ที่พักที่เศร้าไปที่เรียบร้อยละบาทตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่พักที่เศร้าเฮาไม่ละพี่น้องเลยแต่ก่อนว่าไปพักอยู่ตาดกระแดงก็เลยเปลี่ยนใจมาพักอยู่ห้วยเตยคือเก้าละพี่น้องเลยละที่พักที่ขาลัแดงอ่า <laughs> จากข้ามาฮอดแล้วก็ทางทีมงานเฮาก็ซีได้หาพักพอนย้อนอารมณ์ก่อนพี่น้องเลย ช้อนจะฟอกให้กสชได้ต่ำม่วมงกินส้มก่อนแกแกงงงเจงนล็กเจงน้อยข้ากสชได้ไปหาของกินคือเก้าเมืม่อคืนยายบนนอนผลจะตกบนนอนเมื่อคืนนี้ระวับลับตื้นเนาะสาแตกนั่นลูก กับยันโกงใหม่ล่มใจเอาไปมาผมเป็นอันหลับอันนอนเลยมือแรงอาจจะตกอีพ้นมือแรงก็ได้ตกแล้วมือแรงการอื่นนี่ถ้าตกกบมือแรงเนาะการโคบการโคบแล้วการดึงมืออากาศกังาบคือเก้าหวะล่ะมาโซดทางนี้ก็นอนพักผ่อนเอาแห้งก่อนสุดตะพานชองคนเน้นไปรัดแรงละ เลยแต่ท <arrive> ีมงานสี่ห้าคนสายน้ำมันก็ะคาดบางแน่แหละพี่ท้องไงตอนส่งบาลมอนมาน้ำยังไรลอยู่ปลาก็ยังไหลอยู่พี่ท้องไงบรรยากาศครบลรอบรอบ บอนที่หาพักประมาณนี่ละพี่น้องไง น,นี้ก็คัมเติมลาพี่น้องไงประมาณสี่โมงสี่โมงกว่าละตอนนี้ก็ทิมงานเข่ากะไปซีสานเข้ากะกับแม่นกะจิไปเสื่อมองคือเก้าวมงลาพี่น้องไงเสื่อมองแล้วก็เข้ากบสีมาหนึ่งเข้าทามือวนนี้เข้าสีฮับเป็นพอโคมือนนี้พี่น้องไงเข้ากะจีไปเสื่อมองเทิ้งนี้ละกับะแม่นสองคนไะมองเราวมวานนี้ แต่มองเข้าก็ตบเชื่อแพรบแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องไงเพราะว่าเขา้ตเขาตบเพราะมันมองอ่อนเข้ากับสีเชื่อว่างนี้ละเลาะขึ้นไปเรื่อยๆมื่อนี้เขามีมองอยู่ห้าตอนเข้ามองมาโดนมาอีสอ่อสามเขาสีเชื่อเลาะไปเรื่อยๆนี่แหละพี่น้องเยไปเฮ้อ,อ,มอแม่นเพื่อนไายเฮ้อสำหรับเฮาสีลงเชื่อ เ้อร์มองก่อนน้องเอ้ยทำละชงเลยกะเพราะว่าเฮ่ามือนึงเข้าอีกมือนี้เขาจะพ้องไม่ไปหาซี่สามเฮา,าจะได้ทำน,นาทีเป็นพ่อโคก่อนจักมือพี่น้องไงเข้าฟ้าวมือฟ้าเซอร์มองก่อน เอาเสื้อมองปลาซี่ค่อนดังนี้คือดังมองปลาซี่เพราะว่าตอ,น,โอ,โอโนนี้มันตื่นเขาเล่เสื้อปลาซี่ก่อนโอโ้มองโโปลาซี่ก็นขาดแห้ง ข้เาเก็บพักไปพร้อมพี่น้องเลยชื้อโมงเ,เก็บพักไปพร้อมพักตะเป้อันนี้นะถ้าว่าบางคนเอินกับพักดำนำมันมีชองสอกซื้อพี่น้องเลยพักนี้ก็ได้เข้าเอาออเมื่อโลก,กินกับลาบนกบุแรง ตอนนี้เขากัเสื้อมองเป็นดางทสุดท้ายละนี่น้องเลยแล้วเป็นที่เรียบร้อยแเ้าเสื้อมองกะนวันนี้เข้ากับชิมเมอร์หาหนึ่งเขาก่อนค้ำละบันนี้กะปไปตอนนี้เขาก็มาฮอดบอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยอ้ากระชิได้ดังไฟหาหนึ่งเขานึ่งน้ำทาเขาเขาบดนหรือว่าเขาเขาฟองกันละพี่น้องเอยแต่เป็นไปหาสี่ชานกัทนทรมาร์ยู่ แต่สงนี้กับขำแล้วนะเอากระดังไฟนึ่งข้าว่าก่อนไปลุกข้าวคางมาหนึ่งขึ้นก่อนค่อยเอาเสื้อเข้ามาหนึ่งไฟมันลุกไปทางมอก่อนสับนาทีเป็นพ่อโคได้เหมือนเนี่ยนึ่งข้าก่อน Mm hmm. เป็นจี้นกไวทาเขาทางทีมงานเราละเพราะว่านกอันนี้หันหน้าดอนเพ่นได้แต่มือเว้นละแต่มือเสาปกกันอันนี้ฮาสิชิมาจี้ไวทาตอนนี้เพ่นไปหาชิชานมาแกงเชือกอะยังทรมานะอันนี้นกเป้าพี่น้องส่วนนนกกระตงงฮาวิชิจี้ไว้ นึงเข้าไปนำเลยครบเป็นทีเรียรร้อยแล้วเป็นเร้ไเลยแต่ในผ่านแอดเป็นเป็นผ่านแอดชนชื้อในผภานนม่ก็ลืมตลอดไปเชี้สารได้นมามเป็นเราครนกเปาักตุ้เนาะจับ้นกกระตงเลยนนกกระตงลอกกน ตอนน่อย่านี้ทำินงานเราแต่ละคนก็ทำหน้าที่เพื่อมันแต่ละคน จะมีนาทีเพื่อมัน <c oughs> นาทีเทากีป่ปลานาทีเทากีนา่นอกอาพูด,ดมันู้สักบาปเลนโอดด้ราคามีพอมีคนเย่ ยุบปัดกันหน่อยยุบปัดค่ะค่ะ กํานกอันนั้นยูเอาตัวหนึ่งได้แล้วกํานกม้อนจี้เด้ตัวน้อยสองตัวจโตนะก็แล้วก็สองตกับจ้งว่าเออฮี้วันนกกระโงนี่จะแกงได้กกระโตงโลนกเปานี่นกกระโตงตัวนี้กํานกอันนั้นก็ไปแกงแกงเท่านกข้อเอาชองโตกับได้จะกําเนาเราไปจังนกข่อนะคะ อยู่ทองยางอ่าใส่ทองยางแหละมันอยากเน่ามันห่อนเด้มันจิบเปียกเป็นหนามเลยแล้วก็เน่าลูกเขาก็สุกเป็นตีเรียบร้อยแล้วพี่น้องจีเรี้อยแล้วโบกายใบเป็นอยู่บอโบก่ฮะเคยใบยู่บ่ไหมน่ะสิบได้แน่อันบอกยู่บ้านนเปลี่ยนเมนูตลอดได้เมนูไม่เลิกบะต้มกับแกงแกงกระชุบเนาะเปลี่ยนเมนูตลอดเลย ไในบ่ตรลายหนไม้กันนาองอ,อกับซุกแล้วให้ชจาแตงโม,มเป็นเท่ากันน้อม,มาโดนทีกระโูลกพักบันเนยลยรโกพักตะเตะที่เข้าเอามา่ะกันน้งอง นกที่ห้าวเชลาบกินแหลกเมื่อนนี้พี่น้องเอห้าสิชีลาบเอาสองโตนกข้อ เรกข้อกินแรกนอกเนเหวะเพ่นอนามี้นข้อใดฟักเข้าเดียวแล้วนกุกเรียนกนีนเออผักมาได้ชอบก้กยยงนงเาะอ่อ นี่ค่ะบลมอนีาเข็บลบ,บนกข้อ,ม,อ,อ,ขอ,อมันเนองลบนกข้อกินแร่นี่มันองมาหัน กบหน้ามาหลอบนี้นี่แกงแล <se> <strains dumpling> ้วไหมหอมหลวมพักไม่ด <want> <can> ึกบอกว่างงได้หนุ่มใม่เนี่ยไม่เชื่อนะฮะกบหางดูอยู่วะเออรบตอนนี้เรือนะกบริอาโม่หนึ่งอาหารค่ะ ฟักนยุบใลดีก็ด้ฟักก็นยุบกาลูกอไปเจ็บันานออกเนีม no no ok ันแจ็บดีลกที่ัฟักแล้วไปทีเรียบร้อยละตอนนี้ก็รออยู่ขั้นตอนน้ำโลกตรงนี้เรับกำลังต้มน้ำโลกอยู่นะอากาศห้เื็นน้ำซดเลย แล้วลรก็เฮิ่นตะพานแอดเพนเนตสกินมือเนี่ยถึอยู่บแอดเนาะกเป็นเป็น,เป,นเป็นเชฟมือเนี่ยนะโซเาเฮดมันบีเชฟก็เลยเพิ่เพนสีมือเนี่ยชยนทีมงานทางผู้หญิงเวนเพนสีแกงนมายเนี่ย ไม้เพิ่นกระลักไม่ลาย,าย,ายพี่น้องไหยเป็นแต่แทบแห้งเป็นสกแกงเชือน,นกแน่นะอันนี้อันนี้มาผักหวานแล้วก็สารแน่เป็นสกแกงรูบมิดส่วนในพ่านแน่เป็นสีราบนกนกคออะไรไหมนี้นี่แต่ของแทบๆพี่น้องเก็โบเป็นกระเดงร่มไม้และบัดเนี้ นี่แกงเสือไม้นนกเปาพี่น้องเลยเห็นเลยอมาด่าเลยลนกกระาบงจอกเสือดกแกงไม้น้ำใจมี แกงรู้ไหมทางนี้จะนั่งก็เอาเบอร์เรื่อเคก่อนต่ำจะลดน,น,เนดะเบอร์นะได้เบอร์มาอุบเจ้า อะไรได้ตามเสบืเข้าเบอร์เสกนุ่มไม้อันนี้เดี๋ยวจะเข้าเบอร์แกนุ่มเม็ดนี่นี่จะน่าน้ำกระชาเนาะไม่ได้เลยคือตัวนี้แหละข้าวโคประเภทลาบเลยโคนะครับได้แล้ว ก็ถถา,านแอดเป็นลาบชสก,กินมาเนี่ยโคเข้าโคมีน่ีะหลายเด็กเพชรเพชรแล้แซ่บกลับมามีทั้งระเบิดกองเลย สี่ชนก็เป็นตะแเสเบนาะซิมเนาะแบบลอกคอว้ใช่เื่องะไก็ิ้จานังเ็ลเดินเินเลยแซ่จินมจนหมปลาบวงซิมอีกแล้วิมอีกซิ้มอีกมีแต่โตยิ่งใหญ่ปลากดตัวแม่เป็นไปการขากินเข้ากับดอกไม้ก็ชุกแล้ว กินขาวอแมนแกเป็นดงแล้วแต่มันเป็นดงน้อยนะมกินเท้ากันแล้วเป็นทียบร้อยแล้วเปทงมับนกแกงนุไม้โลพักมาล่เได้กินข้าวแรงล้ะบ้านนี้เป็น้องยดึกเดือบเลยล่ะโรงนี้ก็ได้เก็ดโมงอ่ะเป็นโมงแล้ว ใ่บอชระดอนอั่ต้มน้ำใหม่เส้นอกเปล่าเลยกระแทบเพื่อว่าต้มข้าวแกงซื้อเขาล้คือผสมแะอร่อยมกก็พ่ออารมณ์อร่อยเยอะของอรขอมากไว้ ม่ด้ก้อนัไม่ช่นันอืมเไปงั้นตมีอิ่มไปใช่ปลาเม็ดตัวไผ่หนึ่งปลากะเพราเม็ดตัวไผ่หนึ่งมันกินี่ครับหาคนเยอะข้าวก็เยอะไปมาก็กินนะฮะนฮะนี่เพราว่าอิมีอันนี้กกินั้็อือ ในพันใกล้คือเงียบแทบตอนเช้าแทบกระนัตแช่จนมีตาเอิ่ยวสวนเท่ากับอิ่มละกินลายเกงใจแน่แลกับลังอายแน่เกลเลยยาแต่ของกินเท่าฉันยังลายอยู่นะ เหมืนว่ทังกินทังพักเวอ่าฮ่าฮ่าฮ่า่านในพานใกล้เป็นเยอะมีว่าวมีป่าเผื่นไงสัตว์ยังเดียวใส่ใส่สมาริทท่ใส่สมาริทที่ในการกินตอนนี้การทิ้งงานออกไปเข้าอีเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเส่วนมาเม่นเป็นกับไปกาลละกินข้าวอีมแล้วก็เอากระจะได้ไปกาลกับบอดดอนสองคนนะคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ละ ขอขอบค,คุณขอบใจผู้ติดตามนะครับม้มคลิปนี้ก็บจบลงเพียงตท่นี้ละคลิปหน้าก็พบพ้อก็บบารละมอดอีกคือเก่า